จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ้าวนี่คือทางโค้ง ได้ว่าคนลิ้นบาดลงไป
เอาคือจั่งกูกาสิงแท้วะ
อ้าวมันก็ อันเก่าคือกันนั่นล่ะ ไปตรงไปคน
มีส่ำนี้บ่ที่แม่เอามา
มันคือคือข้างหลังนั่นน่ะข้างหลังมันมั้ง
เอาพระนี่นะ
มันก็ปราสาทเก่าแม่นคือหมู่บ้านนี่เอ่อข้างหลังเรานี่แหม คือคือคือบ้านหยังก่อ บ้านได้หยังก่อบ้านเราไปนี่
ว้าย
แสดงว่าบ้านนั้นงามกว่าบ้านนี้ <laughs> บ้านกูกาสิง
มาใส่ลูกข้อยลงก่อนมันบ่ได้ดอก
เออ มันเป็นยังไงบ้าง อุ้ยนี่ไง
หมา
หนึ่งตัว เอาไปยัง โอ้ยวอมตั้งนั้นเลย นั่นล่ะอยู่ซ้ำนั่นล่ะ มั้ง
อ๋อชื่อว่าวัดปราสาทเลย
อืมอำเภอปราสาทติ
ไปเซ็นเนาะ
อืม อืมไปทางนอกนี่ปราสาท ออกไปเลี้ยวซ้าย จังหาบ่ถึงจักหม้องจอด
จกลง
โอ้ย ได้ได้ไก่ย่างติบัดนี้ คือคือเป็นมาคือเฮาอยู่นี่ อืมไปเข้าไป แล้วสิมาบอกยังบอกว่าให้วนก็ยังว่าจอดบ่จอดบ่อยู่นี่ เขามีก็จอด อันนี้เรา เพิ่นก็สิมาคือเฮาตั่ว มันเป็นปราสาทเก่าตั้งแต่สมัยสองพันปี อืม
ไอ้เหี้ย
เออ เรียนให้ตำรวจ
ตานี่ ซื้อกินเท่าใดนี่กูกี้ซื้อแล้วเด้อมันเอายากกินยาก
แม่น
มีผู้ปอกให้กินพร้อม บ่คันเลยว่ะ
โอ้
ขนาด
ได้แสงฟ้าบ่
ขนาดบ่ได้กินยา
รถไฟคัน